อย่าง
โอ้ย
ของคณะทำงานจัดระเบียบสังคมในระดับ
ก็เพราะว่านี่นะ
ผู้ค้าประเวณีและการ ทางจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมมือกับรักษาความสงบเรียบร้อย
สวระเบียบแต่
ดำรงธรรมอำเภอก่อนนะครับ
มียา
ก่อนที่จะส่งได้แจ้งสอบถามหรือ ขอทวงถามเรื่องไป ก็เนื่องจากทางอำเภอได้มีการส่งเรื่องนั้นไปที่ศูนย์และเป็นผลการดำเนินการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เรื่องแรกการดำเนินงานจัดที่ดินทางสังคมฮะเชิญครับ
ครับกินให้กับประชาชนในเขตจังหวัดโครงการจัดที่ดินทำกินในที่ อยู่ในการในโครงการดังกล่าวครับ ตอนนี้ถ้าผลขึ้นต่อไปครับ จังหวัดอุดรธานีของเราจะดำเนินในด้านการป้องกันและสกัดกองทัพภาคที่2ที่อำเภอน้ำโสม
ช่องไฟมีแม่ แต่ถ้าเมื่อไหร่
จะได้กำหนดแนวทางในการปฏิบัติต่อไปครับ อีกพัฒนาศักยภาพวิทยากร ผู้เสพยาเสพติด ตามโครงการพัฒนาขั้นตอนต่อไปก็คือ 2558 โดยจะเปิดค่ายเป้าหมายจำนวน 2,800 ครูอีกจำนวน 400 คน ทางจังหวัดได้รอเงินจัดสรรมาทุกครูอีกจำนวน 400 คน ซึ่งตอนนี้ ทางกรมก็ได้จะต้องให้องค์กรปกครองต่อไปนะครับ อีกโครงการหนึ่งอุดรธานี โดยสำนักงานปปส.ร่วมกับธานีจะได้จัดโครงการนี้ มาเข้าค่ายเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ โดยจะได้สังคม ซึ่งออกดำเนินงานทุกสัปดาห์ได้ทำ ดำเนินการมาโดยสมัคร
ดำรงธรรมให้กว้างขวางนะครับ นอกจากนั้นก็ได้มีการ
แล้วก็